นะโมตัสสะภะคะวะโต ละเพปุตตังธนกามโมลเพทนังอัติกายกายญายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสสุวรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยานาคตาโพธาเจตวามารสวาหังจตุสาจสภังรสังเยปิเวสุนาราสภาตันทังกราทยโพธาอัเทเวสตินายกาสเปปเตนติตาไมหังมาตเก tế môn sư ra sĩ thế pati tito may ham po to tam muôn thê loi chenê sang co ภะคุณ k าคารหะทจย่มอนนรุดโทสาเร็พโทตจะทางคิเนโกนันโยเป็นติภาคาสเมงโมคาลานโดจะวามักกนาคิเนสวัรเดเมหงอาสงกานันทา Let's go. มหานโมุปาสงามาโสตกเกสาเตเป็นเิภาคสเมงสุริโยวะปภังคารนิเสนโดริสามปานโนสพิโตโมนิคงทวโกมารกาสโพเทโรมาเฮสิเชนตวะ โกโซไมหังวทั้งเนนิจังปะเตถาสิคุณากรโอโนอังโุริมาโรจะอุปาเรนันตเสวะเรเตระปาจิเมชาตานราเตติรการมมะเสสสาเสติมหาเถราวิจิตาเินะส อาวะกาเยเตเสติมหาเถริจตวันตชิโนรสัจลันตาเสระเตเจนะอังขามังเกสุสันติตารตนากรตอลาสิตาคิเนเมตาสุตตการาชาคังปัจจตอาสิวาเมัง manaangkan war pareretan jahat soakan kasihse catatanang assispak karasan ditasinana warasan yutaata apa karena rang kata tapitan disan catatan Bahiracato patava asesa wenayayanto ananta cina te acsa watsto mesake cenasatha samputapan caca cina pan carama changhiwi หาโคริสาสภาเอเจวามโตสโขโตสุราโคเชดานุภาเวนะชิตุปาตโวธรรมานุภาเวนะเชตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะเิตตาริสังโคสัานุภาวะปาริโตจาราเมชนา रे

เตมุนสารศิเสปเติโไมฮังโกดธรมทวิโอจนเ สรงโฆปฏิติทตไมหังอุเรสพคุณากโรหะทยเมอนุรดโทสาเรกโตจจทากีเนโกนันโยปติภาคาสเมงโมคาลโนจะวามัเกนานิเนสวันเดไมหา

รกาสโพเพเดรมาเสสิเจนตวาทโกโสไปหังวัฒเนนิจังปเตธาสิกุณากรรปโนอังคุลิมาโรจะอุปารีนันทเสวเดเทราปใจิเมชาตานราเตติรกรรมมา se sa se te mahathera vinchita jinasawaka ete วานตตัวชินตัรสาชลันตาเสระเตเจนะอาคัมมังเกสุสันติตารัตะนากรตะตัวอาสิตาคิเนเมตโสตกังอาชาคังปัจจตัวอาสิวาเมอังกุลิมารกังการนโมรัปเรตานจะา ata na tya sota kam akase channa asi se sapaka rasanti ta cina nana warasang yuta satta paka rasa

วิหารตังมหิตเลสทาปาเลตุมังสาเพเตมหากุริสาสภาเยเจวานโตสโคโตสุราโคเชตานุภาเวนะจิตุปาตวุธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโคสังภานุภาเวนะเชต न्दरायो साधपानुभाव पारितो जरामे च ชยาสนาคตาพุทธเจตวามารสวาหังจตุสาจาสังพารสังเยปิเวสุนราสภาตานทังกราทโยโพุทธามเทเวสตินายกาสเพปเตนตตาไมฮังมาตะเก ten bodhisara si sepatien di to mai ham ko to sang ko patien di to mai ham ko re sa pukunda karot ปิติภาคาสเมโมคานลาโนจวามเกนากินสวันเดไมหังอาสุนานันทราอุโร Sapo jahatnamo upasoka maso ta ke ke san te ten petaka sameng sriyo wapaka ro nesendo srisam panno เตวาทโกโซไมหังวัฒเนนิจังปเตาสิกุณารโกรโนอังคุริมาโรจะอุปาเรนันตเสวะเนเถระปัจจิเมชาตานราเตติระกามามเสสาเสติมหาเถระวิช

ชิตวันโตัวชิดโนรสาติฉลันตาเสระเตเจนะอังขามังเกสุสันติตารตะนาุระโตอาสิตาคิเนเมตสุตตะกัรอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังกุลิมารักการานนามวะราเรตานจะ

วินัยญาณตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสเกเจนะสัทธาสามกุฏปันชจเรชินปันชรามาชามิวิหารันตังมะหิตเลสัทธาปาเลตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวะมันโตส โคตโตสุราโคชินาโนภาเวนะเิตุปาทอทามานุภาเวนะเิตาริสังโคสังพาโนภาเวนะเิตันตารโยสัตถามาโนภาวะปาิโตจาราเมชินปัญชเร Ta-da! Uh -huh. ยเมมาบทุนาโหตสุหถมาโลขอส่วนบุนี้พระสําเร็จแก่มายาบยาของหากท้าพอให้มานาบยาของพระพระท่ามีความสุกยเมที่นาโหถลธทหทุญโลพอส่วนบุนี้ Thank <speaking in Spanish> you. ตัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงทำเด็กแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขีนังสัพเพเตานังหมูตุสุขิลาหมูตุสัพเพเตตาขอส่วนบุญนี้จงทำเด็กแก่เทวทั้งหลายขอให้เทวดทั้งหลายมีความสุข อิทัมสาพะเวรินังโมตุสุขิตาโมตุสัพเพเวรีขอส่วนทุนนี้รวมทาเพแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนาเวทั้งหลายมีความสุขอิัมสาสัตตานังโมตุสุขิตาโมตุสัพเพสัตตาขอส่วนทุนนี้รวมทาเพจแก่เจ้าทั้งหลาย ขอให้สัตว์ตทั้งหลายมีความสุขทั้งหน้ากันเถิด